หน้าผมตัวนึง หน้าบ้านซีที
เข้าซ้ายไปแป้งเข้าซ้ายไป
หลังซ้ายลึกหลังซ้ายลึกโซว่า
โอ้ยเยอะ
ไม่กูเลย
One enemy remaining.
สวย
โอ้โห
อุ้ย
Found them. Bomb
แล้วโซมา
ว้ายตายสองตัวเลยอีบอล
One enemy remaining.
ฮัลโหล
อ้าวสี่ตัวมา
ใส่หน้านะไอ้บอล
One enemy remaining.
ว่าต้องมีหนึ่งคนเป็นผู้เสียชีวิตแล้วผมบอกเลย
Last player standing.
โอ้ยเราว่าเจ็บ
One enemy remaining.
มันเจ็บหมดแล้วมันเจ็บหมดแล้ว
เกิด
สุดปรังเมลลูกสาว
บอลอยากเล่นสนุกปะกูจะพามันลำ1 2 3เข้า โดนหมดโดนหมด
มันต้องออกอ่ะมันต้องออก
เป็นกูยิงทะลุอันติมาแล้วเนี่ย อันติทะลุแตก
สามตัว
Sage killed.
มันมีตัวหลังแล้วตัวนึงมีตัวหลังตัวนึง
แป้งเข้าไปยิงข้างในลึก
One enemy remaining.
นี่ปืนก็ดันหมดแล้วอะไรอ่ะ
ช่วยหน่อยดิเจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงซาก
One enemy remaining.
อีกตัวซากเลยเจ๊
โอ้โหเวลายังไงก็ไม่ทันอ้าว
ก็บอกแล้วมันเจ็บมันลบร้อย
Bomb grenade out.
เอ้า มีคนตายหนึ่งท่าน
Bomb grenade out.
เออ
โอ้
Last player standing.
เป็นเองหรือเปล่า
เรื่อง
One enemy remaining.
เอาเรื่อง
เอาไอ้สัตว์จบเลย
ไม่ว้าวแต่มันไม่ตายมันอยู่ตัวเดียว เอาเปล่า
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้กระสุนกูเหลือ31
เดี๋ยว สามเก็บสามไป
ขวาก่อนเอาขวาก่อนเอาขวาก่อนเอาขวาก่อน
One enemy remaining.
หลังมาหลังมา
ไปลึกปะหลังกำแพงเนี่ย
Good.
คนหลอกเลย
Auf Wiedersehen. Recalling my bot. One enemy remaining.
เฮ้ยตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
Spikes down. Placing sentry.
เออ
โยก
โดนไป
ว้าย
เซตบีป่ะ
บี
อ๋อสวยสวยเยกลูเอาไปดี
มาแล้วเอมาแล้วเอมาแล้ว
ย้อนบีพอ
One enemy remaining.
สแกน
เฮเว่นสองตัวเฮเว่นสองตัว
Sage
อยู่ด้านนี้อีกตัวหนึง
เข้ามาเพราะว่าเจ็บ
One enemy remaining.
โอ้มันสโมกแก้จริงแล้วน่ะ
วางไหนอะไม่บอก
มาร์กอยู่มาร์กอยู่เออ
Good. One enemy remaining.
ซีที
Last player standing.
ห้องเล็กพี่
มันสัตว์
เนี่ยพี่แป้งมันจะห้องสลิงมาหาพี่ไหม
One down.
เฮ้ย
เอเอเอ
Tripwire destroyed.
กด
One enemy remaining.
แป้งยิงได้แป้งยิงได้แป้งยิงได้บัฟมาเชื่อกูดิยิงได้น่ะเห็นปะ
จะใส่เคลียร์เขาไม่เข้าไซส์
กูเลือดเหลือ10
One enemy remaining.
Ow.
I see.
โอ้โหนี่เกือบแตกนี่
One enemy remaining. 10 seconds left.
วางตามตี
Spikes down.
นี่สัตว์เจ็ด
โอ้โหเหี้ยร่วง
อุ้ย
Goodbye. One down.
เฮเว่นตัวหนึ่งพี่แป้ง
One enemy remaining.
สามตัว
นี่ไงทำเท่แหละ
Bomb grenade out.
เหี้ยอะไรของมึงอ่ะ